สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรทำให้นายนรินทร์หลาโพต้องยกมือไหว้ผู้หญิงใส่หน้ากากที่เรียกตัวเองว่ามาดามลาเต้หรือในยุคนั้นคนเขาเรียกกันว่าอีนกแสกลองไปดูกันค่ะ
เคยคิดอาฆาตแค้นหรือว่าอะไรอย่าใส่ร้ายใครถ้าคุณยังไม่รู้จักตัวตนของฉันดีพอ ฉันน่ะมีพี่ชายสองคนจำไว้ด้วยแล้วพี่ชายคนโตกูเนี่ย ก็ไม่ธรรมดา ระดับประเทศเขาก็ยังเกรงใจมึงอย่าเยอะ นะจะบอกให้ ไม่รู้จักกูดีพอนะมึงอย่า ไม่งั้นกูจะรู้อะไรลึกๆเหรอมึงคิดใส่สมองหน่อยนะ การบางสิ่งบางอย่างที่กูมี power มากกว่าทนายมึงเนี่ย มันเป็นยังไง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่คนเดียวนะจ๊ะเหนือฟ้ายังมีฟ้ากูก็พูดอยู่ทุก
เข้าใจหรือยังคะว่าทำไม สมพรหลาโพวันนั้น ที่โดนผู้หญิงคนนี้ด่ายายสมควร อย่าลืมว่าผู้หญิงใส่หน้ากากคนนี้ด่ายายสมควรไว้หนักมาก จนนรินทร์หลาโพต้องออกมาด่าตอบออกมาด่าสวนเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น สมพรหลาโพไปหาแม่และไปหาน้องชาย ไปบอกแบบนี้ล่ะค่ะ อย่างที่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขามี power ยิ่งกว่าทนายตั้ม พี่ชายเขาสองคนเป็นระดับต้นๆเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเป็นอะไรที่มี power ระดับประเทศมี power สูงกว่าทนายตั้ม สมพรหลาโพและชัยพลวิภา เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงสูงศักดิ์จริงๆเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจเป็นผู้หญิงที่สามารถจะล้มคดีเขาได้ จึงไปขอร้องให้แม่บอกน้องชายว่าให้ยอมยกมือไหว้ กราบขอโทษผู้หญิงที่ตอนนั้นเขาเองเขาก็เรียกกันว่าอีนกแสกคนนี้ เพราะเขาพูดอย่างนี้แล้วหลายคนเชื่อ นิทานไอ้ซอ ชัยพลอยากเชื่อ เพราะคิดว่าถ้าไอ้ซอมีตัวตนจริง มาเป็นพยานให้เขาได้อย่างที่ผู้หญิงคนนี้บอก เขาจะพ้นคดีนี้ทันที แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้แทนที่จะให้ชัยพล ไปบอกกับทนายตั้มว่ามีพยานคนนี้ชื่อไอ้ซอ ติดต่อมาผ่านทางผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้กลับขอให้ดิฉันเป็นคนไปรายงานทนายตั้ม เมื่อดิฉันขอว่างั้นขอติดต่อกับนายซอขอคุยก่อนขอเช็คว่ามีตัวตนจริงเขาบอกว่านายซอไม่ไว้ใจใครนอกจากจะไว้ใจเขา และไว้ใจชัยพลเท่านั้นดิฉันเลยบอกไปว่างั้นก็ให้ชัยพลไปคุยกับทนายเองเลยสิทนายซอเขาไว้ใจและชัยพลแน่จริงว่านายซอมีตัวตนจริงๆก็ให้ไปคุยกันเองไม่ต้องผ่านฉันถ้าผ่านฉันฉันต้องขอเช็คก่อน ใช่หรือไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยมีความไม่พอใจแล้วหลังจากนั้นตั้งแต่ทนายตั้มไปบวชก็บอกว่าไปบวชเพื่อเตรียมตัวจะหนีออกนอกประเทศจะทิ้งคดีได้เงินไปแล้ว3 ล้านสารพัดที่จะพูด ขึ้นมา แล้วก็ไปอวดอ้างกับหลายๆคนจนหลายคนเชื่อกระทั่งคนที่มีความรู้ อย่าง ดิฉันจำนามสกุลเขาไม่ได้คุณวีระจำได้ไหมคะเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับ เพราะว่ามีหมายจับคดีฉ้อโกงแต่ก็ถูกตามตัวถูก ชี้ถิ่นที่อยู่ได้จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือเวลาที่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นไลฟ์ที่บังกะโลแห่งหนึ่งณเกาะช้างจากนั้นก็มีตำรวจไปล้อมจับแล้วก็จับได้ผู้หญิงคนนี้หายไปแต่ผู้ชาย คนหนึ่ง ออกมายืนยันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมาดามสูงศักดิ์ พูดไทยไม่ค่อยเป็นกลับมาอยู่ประเทศไทย ก็เรียนภาษาไทยภาษาไทยที่เรียนง่ายสุดก็คือคำด่าผู้หญิงคนนี้เลยด่าไฟแลบเพราะว่าครูสอน ให้พูดภาษาไทยโดยสอนจากคำด่าก่อน ดิฉันมีหลักฐานให้ดูค่ะ ค่ะ 2-3 ปีก่อนผู้หญิงที่ดิฉันจับได้ ไม่รู้ว่าใช่ลาเต้หรือไม่แต่ที่แน่ๆก็คือว่าตามหมายจับ เขาชื่อศศิภรณ์ ทาโทนค่ะ เขาชื่อนั้นจริงๆดิฉันอาจจะทำอะไร ลาเต้ไม่ได้ แต่คนที่ดิฉันทำได้และทำมาแล้วคือศศิภรณ์ ทาโทน แต่อันนี้ก็แปลกนะคะ มีคนคนหนึ่งเพจหนึ่ง เอาหมายจับของศศิภรณ์ทาโทนไปลงเพื่อที่จะให้ทุกคนช่วยกันตามหา ว่าคนนี้ที่ช่อกงเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่คนที่เดือดร้อนกลับกลายเป็นเพจ แฉสิซึ่งเราก็รู้ว่าลาเต้เป็นเจ้าของเพจนี้ ทำไมเดือดร้อนขนาดนั้น คุณพี่ท่านนั้นเป็นคุณแม่ของศศิภรณ์ทาโทน คลิปนั้นเป็นลูกสาวของศศิภรณ์ทาโทน แต่คนที่เดือดร้อนมาก กลับเป็นลาเต้แล้วดันมีคนมาชี้ว่า เขาต้องด่าเธอเพราะว่า หมายถึงว่าเขาต้องด่า ดิฉันเป็นเพราะว่าดิฉันเอาคลิปเอารูปแม่เขามานี่ถ้าไม่ได้การชี้ตัวแล้วจะเรียกว่าอะไรครับสำหรับคนที่บอกผู้ใหญ่ทะเลาะกันทำไมต้องเอาเด็กอะไรมาลงดิฉันไม่ได้เอาเด็กมาประจานนะคะ จะเห็นว่าดิฉัน ทำภาพใหม่แล้วแต่ดิฉันต้องการจะให้คนเป็นแม่ได้ระลึก ถึงคนเป็นลูกได้ระลึกถึงว่า ทำอะไรลงไป คุณคิดถึงคนเหล่านี้บ้างหรือเปล่า ใครจะบอกว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไงแล้วแต่ค่ะใครจะเข้าข้างใคร ตามแต่ค่ะ ดิฉันทำในสิ่งที่ตัวเองถือว่าเป็นสิทธิ์และเป็นสิ่งที่ควรทำ ดิฉันไม่จำเป็นจะต้องนิ่งตามใครบางคนที่ขยันขอร้องให้ดิฉันนิ่ง แต่ขยันไปให้กำลังใจคนที่นั่งด่าดิฉัน แต่กับดิฉันกลับมาบอกว่าต้องนิ่งต้องหยุดต้องเงียบ ตลกนะคะ